หิวเมื่อไรก็แวะมาชิมเหยื่อฉันได้เลย นะ มาสิครับมาชิมครับก็มาชิมสิครับ โอ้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 ไปไหนนะอือหืออือหืออย่างกับตัวใหญ่งั้นน่ะอย่างกับเป็นโลงั้นน่ะโอ้โห ใสมันก็ได้นะฮะ นี่ครับ ไซส์เล็กซะที่ไหนนะฮะตัวนี้ สุดยอดเลยครับโอ้โห วิ่งเข้าป่าพวดพวดเลยเมื่อกี้ จวดจ้าดกันต่อครับ นั่งชิวๆกับพื้นเลยนะฮะวันนี้ นี้แดดร้อนมากเลยฮะของสอง ลมไม่ค่อยออกครับมาเลยครับมันก็มาสิครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ไซส์ดีครับไซส์ดีไซส์ดี ไซส์ดีนะฮะว้าวเรียบร้อยครับ เข้าสวิงเราไปที่เรียบร้อยนะ ปลานิลไซส์งามๆ ปลานิลไซส์งามๆมาอีกตัวแล้วครับผม สุดยอดเลยฮะ ไปครับ ลุยกันต่อนะฮะ โอ้ตอนนี้ฝูงควายก็ได้เดินทางฮะ เต็มถนนเลยครับตอนนี้การจราจรติดขัด มาสิครับก็มาสิครับมา โอ้ ไซดีไซดี ไซดีนะฮะ เอ้ย นี่ครับ ไซดีนะฮะ ปลานิลคลองสองไซงามงาม แก้ว โอเคนะฮะก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะกับหมายคลองสองคลองหลวงครับ